อะไรที่ดีก็ข้าเขาคิดว่าเขาดีก็ทำไป เอาเป็นว่าตามจริตใครจริตมันส่วนจริตฉัน คนตื่นทำต่อไปค่ะ ถึงแม้ว่าเขาจะพูดคำคุณคิดว่าหยาบหรือใครๆก็ตามที่คิดว่าหยาบนักวิชาการที่แบบดัดจริตหูบางคิดว่าหยาบแต่ทำไมคนอย่างดิฉัน ซึ่งสามารถรับได้ว่ามันเปี่ยมไปด้วยความเมตตาและสั่งสอนเหมือนพี่สอนน้องเหมือนพ่อสอนลูก แต่ทำไมคนระดับด็อกเตอร์อย่างคุณที่พูดคำว่าหมา แต่พูดเป็นสุนัข ทำไมดิฉันถึงได้สัมผัสว่าปากปลาใสน้ำใจเชือดคอและมือถือสากปากถือศีลเยี่ยงนี้ ที่สำคัญคือคุณบอกว่า นกควรจะบินไปหาต้นไม้ นั่นคือทิฏฐิมานะที่คุณตั้งตัวเองเป็นสิ่งที่สูง ให้คนอื่นวิ่งไปหา ถ้าดิฉันอยากจะเป็นลูกศิษย์สักคนหนึ่งระหว่างคนที่มีใบด็อกเตอร์ใบปริญญาแฝงข้างฝาไว้แล้วมีทิฏฐิมานะอย่างคุณกับคนที่ไม่มีอะไรเลยมีแค่ระดับปริญญาตรีแต่เขาศึกษาอย่างจริงจังแล้วนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงดิฉันขอไปเป็นหมาแล้วบินไปหาอาจารย์เบียร์ซึ่งเป็นต้นไม้ต้นนั้นต้นไม้เล็กๆต้นนั้นค่ะคุณด็อกเตอร์ วันนี้วันที่สามสิบพฤศจิกาหลังจากการดูอาจารย์เบียร์ดีเบตกันนะคะเมื่อวันที่แปดกุ้งดูซอสเสร็จแล้วกุ้งมาดูย้อนหลังอีกสามรอบ เพื่อฟังคิดวิเคราะห์และก็แยกแยะทั้งคำพูดของด็อกเตอร์และของอาจารย์เบียร์และของพิธีกร กุ้งฟังถูกคู่ลูกคุ้มค้นเลยค่ะวิเคราะห์ แล้วก็สมอง อันหน่อยนิดเท่าปลายจิ้มหมดของกุ้งเนี่ยวิเคราะห์ได้แบบนี้นะ ถามว่า ในมุมกุ้งนะในมุมกุ้งคนเดียวเลยนะคะ ที่อาจารย์ด็อกเตอร์ณัฐนันท์มาบอกว่าพุทธวจนะต้องอ่านพุทธพุทธวจนนู่นนี่นั่นเนี่ย กุ้งมองว่ามันไม่ใช่ประเด็นเลยอะ จะพิจจะโทษไปแก้แต่ต้นทางค่ะไม่ใช่มาแก้แต่อาจารย์เบียร์แต่แกก็พูดแล้วใช่ไหมว่าไม่เกี่ยวกับอาจารย์เบียร์ ไม่เกี่ยวกับอาจารย์เบียร์ก็ไม่ต้องมาคุยตรงนี้ไหมอ่ะพอเลยเรามาคุยกันคือเรามาคุยกันเรื่องอาจารย์เบียร์ใช่ไหม ในเมื่อ อันนี้พุทธวจนะ อันนี้พระไตรปิฎก ซ่องเล่มเนี่ยค่ะ โดยรวมกว้างๆแล้วอะ ทางซ่องอย่างเนี่ย สอนในคนไทยที่เป็นคนพุทธ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบยึดมั่นในศีลในธรรม ไม่บูชาผีสัมภเวสีผีเปรตเลือกไปเชื่ออะไรงมง่าย กุ้งมองแกนหลักตรงนั้นมากกว่าถามว่ากุ้งอ่ะเป็นคนนึงเลยนะที่ค่อนข้างที่จะซีเรียสกับการใช้ภาษาไทยพอสมควรว่าจะเป็นคะค่ะกาลันอะไรพยัญชนะอะไรก็ตามกุ้งค่อนข้างที่จะเคร่งพอสมควร พยายามแต่ให้ตัวเองอ่ะผิดหน่อยที่สุดเวลาพิมพ์ขึ้นไปในโลกโซเชียลหรืออะไรก็ตาม โดยความที่กุ้งทำงานสินเชื่อมาก่อนเกือบยี่สิบปีเราต้องแข่งอยู่แล้วแล้วเราเป็นคนที่รักภาษาไทยอยู่แล้วแต่ถามว่าแต่คุณมานั่งเถียงกันเซ่สิบวันนาทีเกือบชั่วโมงไม่ล่มแต่โฆษณาน้ำพริกปลาสลิดอ่ะนะ มานั่งเถียงกันว่าเทนันอ้างอิงพันนี้เทนี้อ้างอิงพันนั้นพจนานุกรมไปเปิดกันว่าโปรแกรมนั้นอ้างอิงพันนี้ มันฉายซาลาสำคัญที่ฉันจะต้องได้อะไรตรงนั้นไหม คือมันไม่ฉายไง เหมือนกับว่า เนี่ย ปากกาหนึ่งแทงมีผู้ผลิตห้าบริษัทปะนี้ ถึงผลิตบริษัทนี้เขียนได้ที่ที่นำเงินเหมือนกันแต่เขียนได้ชัดมากว่าชัดหน่อยว่าชัดเข้มชัดกลางชัดอะไรแบบนี้นำเงินเข้มนำเงินกลางนำเงินน้อยแบบนี้แต่ในเมื่อมึกมันออกมาเขียนได้เหมือนกันน่ะ คุณถ้าคุณเอามึกเข้มคุณก็ต้องไปบอกบริษัทใหม่อ่ะ ในเมื่อสโคปมันเหมือนกันน่ะถ้าคุณน่ะบอกว่าทำนายเป็นทำลายมันคนละประเด็นมันคนละเรื่องในเมื่อเล่าทอกกันเรื่องแม่หมดหม้อดูหม้อผี ใจความสำคัญในเทอาจารย์เบียบอกว่าพวกแม่หมดหม้อผีคือคนเทวาให้บูชาของโฮมต่างๆนานาอ่านแล้วโดยใจความสำคัญแล้วเข้าใจได้โดยวินยูชน คนธรรมดาทั่วไป มองว่าโป้ทำพิธีลางทรงแม่หมดหม้อผีหม้อดูบางคนนะคะที่ส่งเจ้าเข้าส่งแล้วก็ดูดวงด้วยดวงชะตาด้วยมันเป็นคนคนเดียวกัน บางคน หมอดูบางคนแต่กุ้งโหลจักแต่กุ้งเคยไปดู เขาก็ถ่าแต่ดูดวงอย่างเดียว เขาไม่ได้ตรงเจ้าเข้าทรงอันนั้นก็เป็นการยกเว้นไว้ เพราะอาจารย์เบียร์แกก็บอกเลยว่าบางคนแกก็แก้ไขเลว ในมุมมองของกุ้งคือ ด้วยเวลาอันจำกัดของอาจารย์เบียร์ที่ต้องพูดด้วยเหตุด้วยปัจจัยต่างๆอ่ะทำให้กุ้งเข้าใจได้อ่ะ คือกุ้งเข้าใจได้ทุกอย่างเลยที่อาจารย์เบียร์ถ่ายทอดอันนี้คือกุ้งไม่ได้ว่าชื่นชอบอาจารย์เบียร์จนมาอาจารย์เบียร์ไม่ผิดเลยไม่ดีที่สุดฉันรักเธอที่สุดเธอชัดชัด crazy เธอไม่ใช่นะ ถามว่าแต่ดรณัฐนันท์มาติงทกตองไม้ถ้าผิดจริงๆทกตอง ถ้าผิดจริงเห็นเล็งเห็นได้แล้วว่าผิดไปซ้อนแล้วผิดผิดแล้วทำไมเกิดความเสียหายติงเลยค่ะทกตองแต่สิ่งที่อาจารย์เบียร์สอนคุณบอกว่าคนที่ศึกษาพระไตรปิฎกหลับไม่ได้ ถึงใครศึกษาพระไตรปิฎกกี่คน ดีไหมแต่ทำไมทกตองสร้อยเปอร์เซ็นต์ดีค่ะแต่คุณอย่าลืมว่ามันไม่มีอะไรที่ร้อยเปอร์เซ็นต์บนโลกใบนี้ แต่อาจารย์เบียร์สุดยอดมากตรงไหนรู้ไหม ผิดตรงไหนแกขอโทษและปรับปรุงอาจารย์เบียร์ไม่จี้เลยว่ายอมรับไหมผิดนะนู่นนี่นั่นไม่ต้องการเอาชนะขาขั้นใครเลยนั่นคืออาจารย์เบียร์ส่วนคนอื่นกุ้งข้อไม่ก้าวล่วงนะพฤติกรรมส่วนตัวของแต่ละคน อันนั้นคือกุ้งข้อไม่ก้าวล่วง แต่ในส่วนตัวกุ้งนะคะ ถ้ากุ้งอีไปเชียงใหม่ กุ้งถนัดอีไปรถเครื่องกุ้งถนัดอีไปรถยนต์กุ้งถนัดอีไปเครื่องบิน หรือว่าไปเครื่องบินทอนนึงแล้วถึงกุ้งไปโดดลงที่กรุงเทพแล้วถึงกุ้งอีแค่รถยนต์ต่อไปตักเถื่อทอนทางลาวนี่ แล้วให้ถึงเชียงใหม่เหมือนเพื่อนก็ เลยปลอดภัยสวัสดิภาพใช่โยโหหิวนี่ กุ้งถนัดทางนี้คือกุ้งไปทางนี้เลยแค่นั้นคือจบ เพราะฉะนั้นคือตัวกุ้ง วินยูชนแม่ค้าลาดนัดคนขายเครื่องแกงธรรมดาทั่วไปเข้าใจได้ว่าสิ่งที่อาจารย์เบียร์สอนมา แม่หมดหม้อผีต่างๆที่อาจารย์เบียร์บอกว่าตายไปเป็นเปรตอ่ะ ก็คือพวกที่ทำผีที่ต่างๆที่กว้างทำไปมกมุนมั่วเมาหรือว่าเราก็ตามถ้าไปนั่งไหว้ปลวกอยู่แบบนี้ไปไหว้โคนเสาอยู่แบบนี้ไม่ยกขึ้นทำมาหากินแบบนี้ มันจะตายไปเป็นเปรตเพราะว่า ลอกคนลอกตัวเองไม่ทำมาหากิน เราต้องพึ่งแต่ตัวเราเพราะไม่มีอะไรมาดลบันดาลให้เราเนี่ยได้ตังมาได้เนี่ยมันกุ้งอยากรวยกุ้งต้องไปขายเครื่องแกงกุ้งจะได้เบี้ยมาพอได้เบี้ยมามาแล้วกุ้งก็ต้องไปเอาเบี้ยไปเก็บเอามาชี้แจงว่านี่คือทุนนี่คือกำไรใช้จ่ายค่าเบี้ยค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟนั่นคือเหตุคือปัจจัยนั่นคือกุ้งเข้าใจได้แบบนี้คือจบ กุ้งไม่จำเป็นต้องมานั่งทองวะพระสูตรบทที่แปดพยัญชนะตัวที่หกคตละโตเตมากาลทัตโกงโกงโกงเกวนโกมินกุมารฉลาดก้าวหาล่าเรืองแจ่มใสไม่ตองกุ้งยังยืนยันคำเดิมว่ากุ้งแน่นเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง ไม่ได้เอาไปสอบเพื่อจะจะเอาหนักทำปรริญญาเก้า เพราะฉะนั้นคือ อะไรที่ดีก็ข้าเขาคิดว่าเขาดีก็ทำไป เอาเป็นว่าตามจริตใครจริตมันส่วนจริตฉัน คนตื่นทำต่อไปค่ะ จากใจเลยค่ะ เศร้าตายไปเมืองลุงไม่ดังที่ แต่สักวันคิดว่าจะดังและค่ายดีว่านี้ ขอบคุณค่ะ